กว่าจะเป็นโค้ชในสัปดาห์นี้ขอนำเสนอซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกุนซือทีมชาติไทยชุดซีเกมสำหรับเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเกิดวันที่ 11 สิงหาคม พุทธศักราช 2516 ที่อำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาที่คณะบริหารการจัดการ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตเคยผ่านการเล่นทีมชาติไทยมาทั้งสิ้น 130 นัดยิงได้ 65 ประตูตั้งแต่ปีพ.ศ. 2535 ถึง 2550 โดยมีประวัติที่ยอดเยี่ยมด้วยการพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์กีฬาซีเกมครั้งที่ 17 ครั้งที่ 18 และครั้งที่ 19 คว้าอันดับที่ 4 ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม 2 สมัย คือครั้งที่ 13 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ และครั้งที่ 14 ที่ประเทศเกาหลีใต้เป็นเจ้าภาพ รวมถึงการพาทีมชาติไทยเข้ารอบทีมสุดท้ายในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ก่อนที่จะเป็นโค้ชเต็มตัวนั้นเกียรติศักดิ์เสนาเมืองเคยรับราชการเป็นนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรเป็นระยะเวลา 4 ปีด้วยกันและติดยศร้อยตำรวจโทตำแหน่งรองสารวัตรกองสวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาติก่อนที่จะตัดสินใจลาออกเนื่องจากต้องไปเล่นฟุตบอลอาชีพกับสโมสรฮัดเดอร์สฟิลด์ทาวน์ซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากเพราะอาชีพราชการถือเป็นอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝันและมีความมั่นคงอย่างมาก แต่ถ้าวันนั้นทางซิโก้เองไม่ตัดสินใจเช่นนั้นก็คงจะไม่ได้มีชื่อเป็นกุนซือทีมชาติไทยชุดซีเกมพาทีมไปทวงแชมป์ที่กรุงเนปิดอว์ปลายปีนี้เป็นแน่
ก่อนที่จะมาเป็นโค้ชจริงๆพี่โก้ก็เล่นทีมชาติเล่นสโมสร แล้วก็รับราชการเป็น นายตำรวจตอนนั้นก็ร้อยตำรวจโทเนาะ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยความที่เราอยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพมีโอกาสได้ไปค้าแข้งอยู่ที่อังกฤษที่ฮัตเดอร์ฟิลด์ เราก็เลยตัดสินใจลาออกจริงๆเราถามว่าเสียดายไหมก็เสียดายเพราะว่าอาชีพตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่ใฝ่ฝัน แล้วตอนนั้นร้อยตำรวจโทดาวสองดวงอยู่บนบ่าเนี่ยคือพ่อแม่คนที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยอยากให้ลูกรับราชการใช่ไหมเราก็ทำตามความฝันแล้วแต่ทีนี้เราคิดว่า เกียรติยศชื่อเสียงเงินทองได้มาจากฟุตบอล ถ้าเราจะต้องไปเล่นอาชีพเนี่ยเราก็ต้องลาออกเพราะว่าถ้าไม่ลาออกปุ๊บเนี่ยมันก็เหมือนว่ากินเงินเดือนของหลวงอยู่แล้วก็เกรงใจลูกน้องด้วยถ้าเราไม่ได้ทำงาน ให้เขาด้วยใช่ไหม ก็เลย ตัดสินใจนะครับแต่ถามว่าตัดสินใจถูกไหม ถ้าถามว่าณตอนนั้นไม่รู้ว่าถูกหรือผิด นะครับแต่วันนี้คิดว่าน่าจะถูกเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ไปเล่นอาชีพเราก็คงจะไม่มี เงินทองไม่มีรายได้ที่งดงามแล้วก็ไม่มี ชีวิตที่ดีนะครับก็ฟุตบอลก็เลี้ยงชีพได้จริงๆแต่อาชีพราชการก็มั่นคงนะก็ กินไปจนถึงอายุ60นะครับแต่ทีนี้เรามาทางฟุตบอล ก็มันก็มาไกลเรื่องฟุตบอลแล้วนะอยากกลับไปไหม ใจก็อยากจะกลับแต่ก็มันก็ต้องเดินหน้ากับฟุตบอลอยู่ณวันนี้ก็ยังไม่ได้หยุดกับการ ทำงานเกี่ยวกับฟุตบอลตลอด 20 ปีนะครับ
สำหรับผลงานในการคุมทีมของซิโก้นั้นถือว่าเข้าข่ายไม่ธรรมดาทั้งการคุมทีมฮองฮันยาไลในวีลีกของประเทศเวียดนามพาทีมจุฬาสินธนาจบอันดับที่ 8 ในศึกไทยลีกคุมทีมชลบุรี FC ได้รองแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกปี 2552 และผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายฟุตบอล AFC ครับ รวมทั้งพาสโมสรฟุตบอล BBCU เลื่อนชั้นสู่ไทยลีกได้ในฤดูกาล 2554 ขณะที่การอบรมระดับผู้ฝึกสอนนั้นทางเกียรติศักดิ์เสนาเมืองจบระดับ B License ของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยและนั่นก็คือเส้นทางกว่าจะเป็นโค้ชของชายที่มีชื่อว่าเกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตศูนย์หน้าจอมตีลังกาทีมชาติไทยซึ่งนาทีนี้มีฝีมือการเป็นโค้ชที่ได้รับการยอมรับกันเป็นอย่างมากและคือผู้ที่จะพาทีมชาติไทยชุดซีเกมไปทวงแชมป์กลับสู่เมืองไทยให้ได้อีกครั้ง